ดูวิธีสานสวิงนะคะ อันนี้เข้าขอบค่ะ โดยใช้เคเบิลไทรัดนะคะ ขอบสวิงเราก็ทำจากไม้นะคะ ตัวสวิงก็เป็นตะข่ายนะคะ ตะข่ายที่ช้อนกุ้งแล้วมันขาดก็เอามาประยุกต์นะคะ ใช้กรรไกรตัดหรือไม่ก็คัตเตอร์นะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ เด็กๆทำไม่ได้นะคะ ต้องมืออาชีพเท่านั้นนะคะ คนที่ชำนาญการ เดี๋ยวบาดมือนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ สวิง ถ้าเป็นสวิงที่สานเองนะคะ ด้วยเชือกถักก็จะเป็นรูปทรงอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เราเอามาประยุกต์ก็จะเป็นถุงๆนะคะ เป็นเอียงๆหน่อย แต่ก็ช้อนปลาช้อนกุ้งได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวสำเร็จแล้วเราจะพาไปช้อนกุ้งให้ดูเลยนะคะ วันนี้ก็จะช้อนปลาหมอนะคะ ไปดักกบนะคะ อันนี้เป็นตะข่ายที่เราช้อนปลาช้อนกุ้งนะคะ ถ้าเป็นอีสานเขาก็จะเรียกว่าเยอนะคะ มันขาดเราก็เอามาเสียดายนะคะ ก็มาทำเป็นขอบเป็นสวิง มาค่ะ สวิงของเราสำเร็จแล้วเราก็มาช้อนกุ้งนะคะ ช้อนเอาปลาหมอนะคะ จะได้ปลาหมอหรือเปล่านะ อันนี้ทุ่งนาอยู่ข้างบ้านเราเองนะคะ ก็จะลกด้วยผักบุ้งนะคะ ผักกระเฉด จะทันปลาหรือเปล่า ได้มาแล้ว เป็นปลาหมัดนะคะ ให้ปลาหมัดกับหอย จริงๆตรงเนี้ยเวลาปลาบ้อนนะก็จะเป็นปลาหมอนะคะ ลักษณะเป็นบ้อนของปลาหมอนะคะ แต่ว่าจะทันปลาหมอหรือเปล่า เพราะว่าป่ารกมาก ได้บ่ ได้บ่ ถ้าวันนี้ไม่ได้ปลาหมอใส่ไปดักกบก็จะใช้เหยื่ออันอื่นนะคะ ใช้เป็นหมูเป็นปูนะคะ ไม่ใช่ปลาช่อนกระโดดด้งใส่ด้วยนะ ดูท่าแล้วไม่เข้าท่าแล้วนะคะ น่าจะได้แค่หอยนะคะ ได้หอยค่ะ หอยเยอะนะคะ หอยเชอรี่ ในบ่อนี้ไข่สีชมพูเต็มเลยค่ะ